สวัสดีครับ พบกับผม มือใหม่สายบรรทุกนะครับผม วันนี้ ผมก็จะออกเดินทางไป ประจวบนะครับผม ผมก็ได้ขึ้นสินค้ารัดผ้าใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ รถพร้อมครับผมคนพร้อมก็สิออกเดินทางกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนออกเดินทางก็ ขอเดิน ตรวจเช็ครถ รอบๆก่อนนะครับผมอีกสักรอบหนึ่งก่อนออกเดินทางนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ขึ้นสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม รัดผ้าใบแล้วนะครับผม รัดผ้าใบก็ ยังไม่ทันสวย นะครับผมมือใหม่มือใหม่ ก็พอได้อยู่ครับผม สินค้ามันเป็นชั้นๆนะครับผมมันรัดยากครับ สินค้าก็เป็นน้ำนะครับผม ตอนวิ่งรถก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ กลัวสินค้ามันโค่น เดี๋ยวก็ ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช็คความเรียบร้อยนะครับผม เสือก ยางนี่เคาะเรียบร้อยนะครับผม ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาเจอนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ไปทางประจวบนะครับ ต้นทางอยู่อยุธยานะครับผม ก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะสินค้าที่เรา บรรทุกมามันเป็นสินค้า หามโค่นนะครับ หามโค่นหามเอียงนะครับมันเป็นเป็นน้ำมันครับผม ความเร็วก็ใส่กับประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแถวแถวลาดหลุมแก้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขับรถ เข้าตาช่างกันนะครับ ตาช่างแถวไอ้วงแหวนลาดหลุมแก้วครับ ผมก็ว่าจะไปหาเติมน้ำมันแถวพระรามสองนะครับ ไปเรื่อยๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝั่งนู้น ฝนมันจะตก ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผม ฝนตกแล้ว ช่วงนี้ไผคลุมผ้าก็ต้องคลุมผ้าดีๆนะครับผม เดี๋ยวฝนเปียก ฝนตก ตอนนี้ผมก็เดินทาง มาถึง แถวแถวบางแคนะครับผม เมื่อกี้ก็ฝนตกนะครับแถวปทุมธานี มาถึงนี่ก็ฝนหยุดตกแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสมุทรสงครามแล้วนะครับผม ถนนแถวนี้สวยงามนี่ครับผม ดอนหอยหลอด ตอนนี้ก็ น้ำมัน ขีดแดงเลยครับผม เดี๋ยวจะแวะหาปั๊มน้ำมันเติมกันนะครับผม พักรถพักคนนะครับ ถนนแถวนี้สวย กว้างนี่ครับ รถน้อยดิ รถ รถสู้หลายนะครับ ตอนนี้ผมก็จอดแวะเติมน้ำมันแถวอัมพวานะครับ
အရင်လုံးနိုင်နော်တော့ကဒီကလေးမထနာလိုက်ပြီဆိုရင်တော့ကလဲပြီ
เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จก็จะออกเดินทางต่อนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้แวะเติมน้ำมันไปนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง แยกวังมะนาวนะครับผม ครับก็ตอนนี้ผมก็แวะอยู่ปั๊มพีทีนะครับผม แวะหาเสบียงนะครับผมตุนเสบียงก่อน ฝนก็ตกครับฝนตกแห้งครับ จอดพักก่อนครับ กินข้าวครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็ นอนพักผ่อนสักแป๊บครับผมเพราะระยะทางมันจะอยู่บ่ไกลครับผม เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับ นู่นนะครับรถจอดอยู่นู่นครับ บรรยากาศฝนตกครับ ก็หลังจากที่ ผมจอดนอนนะครับผม ตอนนี้ก็ ออกเดินทางต่อนะครับผม ครับผมง่วงผมก็ สิบ่ฝืนนะครับผม จอดนอนเลยนะครับ พอระยะทางมันก็เหลืออีกบ่กี่โลนะครับ ระยะทางก็เหลืออีกประมาณร้อยกว่าโลครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดรอลงสินค้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะ แกะผ้าใบรอลงสินค้าก่อนนะครับผม ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขอแกะผ้าใบ เปิดผ้าใบรอลงสินค้าก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย